ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุดการเรียนรู้ระบบฐานข้อมูลด้วยตัวเองสำหรับขั้นตอนนี้ครับหลังจากที่เราได้มีการเรียนรู้ในเรื่องของคอนเซปต์นะครับในเรื่องของการดีไซน์หรือว่าการออกแบบระบบงานฐานข้อมูลเบื้องต้นนะครับโดยการเรียนของการออกแบบระบบซื้อขายสินค้าสำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะทดลองในการที่จะใช้โปรแกรมที่เป็นลักษณะของ ดี บี เอ็ม เอส นะครับสำหรับการจัดการระบบงานฐานข้อมูลนะครับโดยจะใช้โปรแกรมพื้นฐานนะครับก็คือ Microsoft เอส คิว แอล Server นะครับซึ่งก็จะเป็นตัวที่ใช้ในการสร้างนะครับในส่วนของ Database นะครับของบริษัท Microsoft นะครับโดยที่ Microsoft เอส คิว แอล Server Management Studio Express นะครับก็เป็นซอฟต์แวร์ที่แจกให้สำหรับการศึกษานะครับในเรื่องของการใช้งานนะครับ เอส คิว แอล Management ของ Microsoft นะครับซึ่งก็ได้มีการแถมโปรแกรมไว้ในส่วนของ ซี ดี รอม Training นะครับเราสามารถที่จะทำการดับเบิลคลิกเพื่อจะติดตั้งตัวโปรแกรมนะครับก็เหมือนกับการติดตั้งโปรแกรมทั่วไปนะครับซึ่งเกริ่นนำนะครับในเนื้อหาของรายละเอียดที่เราได้มีการ training ในส่วนของ Database ไปนะครับเราจะมาทดลองในเรื่องของการสร้างฐานข้อมูลนะครับโดยการใช้ Microsoft เอส คิว แอล Server Management Studio Express ตัวนี้นะครับซึ่ง Microsoft เองครับก็มีการออกผลิตภัณฑ์ที่เป็นฐานข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็น Microsoft เอส คิว แอล Server สองพัน นะครับสำหรับการรองรับฐานข้อมูลลักษณะของการทำงานแบบเครือข่ายนะครับต่อจากนั้นก็มีการพัฒนาขึ้นมาเป็น เอส คิว แอล Server นะครับเวอร์ชันสองพันสอง นะครับพัฒนาขึ้นมาเป็น เอส คิว แอล Server เวอร์ชันสองพันห้า นะครับเวอร์ชันสองพันแปด สามารถที่จะติดตามนะครับว่าตอนนี้ Microsoft มีการพัฒนา เอส คิว แอล Server นะครับสำหรับการทำงานที่เป็น Database Server นะครับถึงเวอร์ชันไหนแล้วนะครับล่าสุดก็คือเวอร์ชันสองพันสิบสี่ Express นะครับซึ่งการพัฒนาโปรแกรมเองนะครับ Database ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะใช้ในการจัดการและก็สร้างฐานข้อมูลนะครับสำหรับตัวที่เราจะต้องมีการเรียนรู้หรือว่าศึกษาต่อในกรณีที่เราต้องการที่จะพัฒนาระบบงานขึ้นมานะครับก็คือชุดของ Visual Studio ของ Microsoft นั่นเองนะครับซึ่ง Microsoft เป็นชุดสำหรับการ develop นะครับหรือว่าการพัฒนาโปรแกรมบน Windows นะครับเพื่อที่จะให้ผู้ใช้งานทั่วไปนั้นสามารถที่จะก้าวขึ้นมาสร้างระบบงานเพื่อที่จะใช้งานบนตัว Windows ได้นั่นเองนะครับครับเกริ่นนำในส่วนของการใช้ Microsoft เอส คิว แอล Server Management Studio Express สำหรับการจัดการ Database นะครับเมื่อเราทำการติดตั้งโปรแกรม และเราทำการดับเบิลคลิกโปรแกรมขึ้นมานะครับลักษณะหน้าตาของโปรแกรมก็จะมีลักษณะหน้าตาดังนี้นะครับส่วนด้านขวามือก็จะเป็น Object Explorer ซึ่งเราก็จะเห็นนะครับสัญลักษณ์ของไอคอน Database ตัวนี้แล้วก็ชื่อของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทำการติดตั้ง เอส คิว แอล Express อยู่นะครับโฟลเดอร์ที่ใช้งานโดยทั่วไปนะครับก็จะอยู่ทางด้านขวามือที่มีการเรียบเรียงมาให้นี้นะครับก็คือ Database นะครับ Security Server Object Replication แล้วก็ Management นะครับ เมนูนะครับทางด้านบนก็จะเป็น menu bar ที่เราจะพบเห็นได้โดยทั่วไปนะครับในการใช้งานโปรแกรม บนตัว Windows นะครับก็จะมีเมนูไฟล์นะครับเมนู Edit เมนู View นะครับเมนู Tool เมนู Windows นะครับ Community แล้วก็ Help นะครับบน เอส คิว แอล Server Management Studio Express เวอร์ชันนี้นะครับ menu bar ทางด้านบนแล้วก็มี Toolbar นะครับซึ่งก็จะใช้แทนสัญลักษณ์ของไอคอนนะครับ ที่ใช้งานบน Microsoft เอส คิว แอล Server Management ตัวนี้นะครับสามารถที่จะเลือกนะครับ ไอคอนต่างๆเพิ่มเติมเข้ามาภายใน Toolbar ตัวนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น New Query นะครับ Database Engine Query นะครับ Open File Save Solution Save All นะครับ Object Explorer นะครับ Template Explorer แล้วก็ Property นะครับ ซึ่งนะครับวิดีโอ training ชุดนี้ก็เป็นเรื่องของ Concept Database นะครับ อนาคตนะครับถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำสื่อที่เป็นวิดีโอ training ที่เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะเข้าไปทำงานกับ Microsoft เอส คิว แอล Server อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีการรวบรวม มากกว่านี้นะครับมาทำเป็น training ตัวเต็มๆของ Microsoft เอส คิว แอล Server Management Studio Express นะครับ ซึ่งก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ประสานซอฟต์ ดอท คอม นะครับ ครับเกริ่นนำรายละเอียดนะครับ ทางด้านขวามือเราจะสร้าง Database ขึ้นมาใหม่นะครับคลิกขวานะครับและเลือก New Database นะครับ ก็จะปรากฏในส่วนของ Windows New Database ขึ้นมาสำหรับการสร้างฐานข้อมูลบนตัว Microsoft เอส คิว แอล Server Management Studio Express ตัวนี้นะครับในที่นี้จะทดลองสร้างฐานข้อมูลขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ รองรับระบบการซื้อขายที่เราได้มีการออกแบบนะครับในส่วนของ อี อาร์ Model นะครับ ไว้ในขั้นตอนที่ผ่านๆมา ในที่นี้จะตั้งชื่อ Database ว่า System นะครับ นี่คือการสร้าง Database ใหม่ขึ้นมาบนตัว เอส คิว แอล Management Studio Express นะครับ ทำการคลิกโอเคนะครับ โปรแกรม Microsoft เอส คิว แอล นะครับ ก็จะทำการสร้าง Database ขึ้นมาให้เราใหม่นะครับอันดับแรกเราต้องสร้าง Database ขึ้นมาก่อนนะครับบนตัว ใช้ในการ สร้างฐานข้อมูลนะครับนี่คือการสร้าง ชื่อของฐานข้อมูลชื่อว่า System นั่นเองนะครับ ต่อจากนั้นครับสามารถที่จะ ไปจัดการนะครับ บริเวณโฟลเดอร์ทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมี Database ที่ชื่อว่า System ขึ้นมานะครับ บนตัว Database System เองก็จะมีโฟลเดอร์ย่อยนะครับก็คือ Data Diagram นะครับ Table View นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของ เอส คิว แอล Server Management Studio เวอร์ชันต่างๆที่พัฒนาขึ้นมานะครับ ก็อาจจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมาในเวอร์ชันที่สูงกว่านะครับอันนี้ก็เป็น คอนเซปต์พื้นฐานของการใช้งานโปรแกรมตัวนี้นะครับก็คือจะต้องสร้าง Database ขึ้นมาก่อนต่อจากนั้นเราก็จะเข้าไปเลือกคลิกขวาและสร้าง Table หรือว่าสร้างตารางขึ้นมาในฐานข้อมูลนั่นเองนะครับก็จะปรากฏในส่วนของ พื้นที่นะครับหรือว่า work area ตรงกลางนี้นะครับเพื่อที่จะให้เราสร้าง Database ขึ้นมานั่นเองนะครับในที่นี้ก็จะทดลอง สร้างตารางขึ้นมาเพื่อที่จะทำการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างตารางนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นในการออกแบบระบบฐานข้อมูลนะครับระบบงานซื้อขายนะครับโดยบริษัทประสานซอฟต์นะครับเป็นตัวกลางในการที่จะรับเอาสินค้าจากบริษัทขายส่งต่างๆนะครับมาขายในระบบนะครับ ตารางตัวแรกที่เราจะสร้างนะครับก็คือตารางที่ชื่อว่า Company นะครับสามารถที่จะย้อนกลับไปดูว่าตาราง Company นั้นทำหน้าที่อะไรนะครับมี field อะไรอยู่บ้างนะครับและ field ตัวไหนเป็น primary key นะครับมีที่มาอย่างไงนะครับ normalization นะนิ่งตัวที่ผ่านมาได้นะครับในที่นี้อันดับแรกครับผมจะสร้างตารางที่ชื่อว่า ที บี Company ขึ้นมานะครับ ที บี Company ครับประกอบไปด้วย field Company ไอ ดี นะครับก็คือรหัสบริษัทนะครับ Company Name ก็คือชื่อบริษัท Address ก็คือที่อยู่ของบริษัทแล้วก็เบอร์โทรนะครับ field ตัวแรกที่ทำการสร้างก็คือ Company ไอ ดี นะครับ ตรง Column Name ตรงนี้สามารถที่จะ key Company ไอ ดี ก็คือการตั้งชื่อ field นะครับต่อจากนั้นสามารถที่จะเลือกประเภทข้อมูลได้ตามความต้องการในการออกแบบนะครับในที่นี้นะครับผมก็จะ เลือกข้อมูลนะครับเป็นประเภท nvarchar ห้าสิบ ตัวนี้นะครับ ก็คือ data type นั่นเองเราสามารถที่จะเลือก data type นะครับ โดยที่เราจะต้องเข้าไปศึกษาว่าโปรแกรม ที่ใช้ในการจัดการฐานข้อมูลแต่ละตัวนั้นมี data type ที่ให้เราใช้ในที่นี้ผมจะเลือกการเก็บ ลักษณะที่เป็นตัวอักษรนะครับ จากนั้นครับตั้งชื่อในส่วนของชื่อบริษัทก็คือ company name นะครับ เพื่อทำการเก็บชื่อของบริษัทนะครับต่อจากนั้นนะครับตั้งชื่อ field นะครับ address นะครับก็เปรียบเสมือนกับการเก็บที่อยู่นะครับในที่นี้ผมเลือกประเภทข้อมูลแบบง่ายๆนะครับก็คือ nvarchar ห้าสิบ สร้าง field โทรขึ้นมานะครับหรือว่าเป็น field ที่ใช้ในการเก็บนะครับ เบอร์โทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์นั่นเองนะครับ ในที่นี้ ทางด้านขวามือครับเราจะเห็นหน้าต่างของ property เราสามารถที่จะตั้งชื่อของตารางครับในที่นี้ตั้งชื่อว่าตาราง ที บี Company นะครับสำหรับเป็น entity ของบริษัทขายส่ง นะครับเสร็จแล้วเราทำการ save นะครับ เราก็จะได้ตารางที่ชื่อว่า ที บี Company ขึ้นมานะครับภายใน Database System ตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำการคลิกในส่วนของ Folder Table นะครับเราก็จะเห็นว่ามีตารางนะครับ ที บี Company นะครับซึ่งจะเป็น Entity ที่ใช้แทนบริษัทขายส่งนั่นเองนะครับนี่ก็คือตารางแรกที่เราได้สร้างขึ้นมา จากนั้นสร้างตารางขึ้นมาแล้วกำหนดประเภทของ field ครับเราจะเลือกเป็น primary key ครับ คลิกขวานะครับเลือกในส่วนของ set primary key นะครับเราก็จะได้ ตารางขึ้นมาใช้งานนะครับ ที่ชื่อว่า ที บี Company สำหรับการเก็บข้อมูลของบริษัทขายส่งนะครับ จากนั้นครับทดลองในการสร้างตารางอีกหนึ่งตารางครับ เลือกในส่วนของ New Table นะครับ และทำการป้อนชื่อ field ภายในตารางครับ ผมจะทำการสร้างตารางที่ชื่อว่า Table Product นะครับสำหรับการเก็บรายการของสินค้า นะครับ โดยที่ตารางตัวนี้ครับตั้งชื่อว่านะครับบริเวณ name ของ property นะครับ ตั้งชื่อว่า ที บี Product นะครับ ประกอบไปด้วย field product ไอ ดี นะครับ ผมกำหนดเป็นประเภทวาชา ห้าสิบ นะครับ ประกอบไปด้วย field นะครับ product name นะครับ เพื่อที่ทำการเก็บรายละเอียดของชื่อของสินค้านะครับ field product ไอ ดี ก็จะใช้ในการเก็บรหัสสินค้านะครับ สามารถที่จะตั้งได้ตามความต้องการของเรานะครับ ต่อจากนั้นครับทำการสร้าง field นะครับ ที่ชื่อว่า total product สำหรับใช้ในการเก็บสินค้าคงเหลือ สามารถที่จะระบุนะครับชนิดของข้อมูลได้ตามความต้องการนะครับกรณีที่มีการคำนวณนะครับ ก็จะต้องกำหนดชนิดของข้อมูลเป็นตัวเลขนะครับ ทีนี้ผมกำหนดเป็น integer นะครับ หรือว่าจำนวนเต็ม จากนั้นครับก็จะสร้าง field ที่ใช้ในการเก็บราคาขายนะครับ กรณีที่ต้องการคำนวณก็เก็บข้อมูลเป็นลักษณะของตัวเลขนั่นเองนะครับ และ field อีกตัวหนึ่งที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะครับ ซึ่งตารางสินค้าก็มีความสัมพันธ์กับบริษัทขายส่งนะครับ เราก็จะของ field ที่เป็น foreign key นะครับสร้าง field แล้วก็ต้องมีการระบุประเภทของข้อมูลนะครับ ให้เป็นตัวเดียวกันกับ key ที่เราจะใช้ในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์นั่นเองนะครับทำการเซฟตารางนะครับ ตาราง Product ครับเป็นตารางที่เก็บในส่วนของ Entity สินค้านะครับ หรือว่ารายละเอียดของสินค้าภายในระบบของเรานะครับ ประกอบไปด้วย Field Product ไอ ดี ก็เป็นรหัสของสินค้านะครับ Field Product Name ก็คือชื่อของสินค้า Field Total Product นะครับ ก็คือจำนวนสินค้าที่คงเหลืออยู่นะครับ Field พี เอส ก็คือราคาขายนะครับ และ Company ไอ ดี ก็จะเป็น Foreign Key สำหรับการใช้ในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะครับ เลือกกำหนดเป็น primary key นะครับ เพื่อที่ให้เป็นคีย์หลักนะครับของตาราง Product นะครับ โดยให้ field Product ไอ ดี ทำหน้าที่ในการที่จะเป็น primary key นั่นเองนะครับ ในที่นี้นะครับบริเวณฐานข้อมูลที่ชื่อว่า System ของเรานะครับ ก็จะมีตารางอยู่ สอง ตารางก็คือตาราง Company นะครับ และก็ตาราง Product นะครับ ตาราง Company ก็เป็นตารางที่ใช้ในการเก็บข้อมูลของบริษัทขายส่งนะครับ และตาราง Product ก็เป็นสินค้านะครับ นี่ครับเราจะทำการเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะครับ Microsoft เอส คิว แอล Server Management Studio ก็มีนะครับในส่วนของการสร้างไดอะแกรมหรือว่า Database Diagram นะครับ เราจะสร้างการเชื่อมโยงความสัมพันธ์จากตรงนี้นะครับ New Database Diagram นะครับ ก็จะปรากฏในส่วนของแถบสำหรับการจัดการนะครับ หรือว่าการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ต่างๆนะครับของระบบ ในที่นี้ตารางที่เราสร้างมีอยู่ สอง ตารางครับ ก็คือ ที บี Company แล้วก็ ที บี Product ครับ เราทำการ add เข้าไปในส่วนของ Database Diagram ของ Microsoft เอส คิว แอล Server Management Studio Express นะครับเหลืออีกหนึ่งตารางนะครับ ที บี Product ทำการ add เข้าไปนะครับ Microsoft เอส คิว แอล Server Management ก็มีความสะดวกนะครับในการที่จะแสดงรายละเอียดของตารางในลักษณะของภาพนะครับ เพื่อที่จะให้เราทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ รวมทั้งยังมีเครื่องมือต่างๆ ที่จะช่วยให้เราพัฒนาโปรแกรมต่างๆ เพื่อที่จะจัดการฐานข้อมูลได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ในที่นี้ครับเรามีตารางที่ชื่อว่า ที บี Company นะครับ และตารางที่ชื่อว่า Product นะครับ ระบบงานที่เราได้ทำการเรียนรู้กันนะครับ เรามีการสร้างตารางนะครับที่ชื่อว่า Table Company ขึ้นมานะครับ ซึ่ง Table Company เราก็ใช้แทนนะครับในส่วนของ Entity ของบริษัทขายส่งนั่นเองนะครับ ประกอบไปด้วย field ของรหัสบริษัทนะครับ field ของชื่อบริษัทและ field ที่อยู่นะครับ ซึ่ง primary key ก็คือในส่วนของรหัสบริษัทนั่นเองนะครับ เราจะทำการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่าง Entity นะครับ บริษัทขายส่งกับสินค้านะครับ ซึ่งการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ก็จะเป็นในลักษณะของ one to many นะครับ โดยที่ entity นะครับ สินค้าของเราหรือว่าตาราง table product ของเราก็จะประกอบไปด้วย field ของรหัสสินค้า ชื่อสินค้าจำนวนสินค้า และก็ราคานะครับ เราจะทำการเชื่อมโยงความสัมพันธ์โดยผ่านทางโปรแกรม Microsoft เอส คิว แอล Management Studio Express ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราจะทำการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างตารางนะครับ Table Company นะครับกับ Table Product นะครับ ผมทำการคลิกขวาครับ และเลือกในส่วนของ Relationship หรือการสร้างการเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะครับ ในที่นี้ก็จะปรากฏหน้าต่างนะครับ Foreign Key Relationship นะครับ ยังไม่มีข้อมูลอะไรปรากฏขึ้นมา เราทำการเลือก Add นะครับ เพื่อที่จะทำการสร้าง Relation ใหม่ขึ้นมานั่นเองนะครับ ตอนนั้นครับบริเวณในส่วนของ General นะครับ ก็จะมี Table and คอลัมน์ของหน้าต่างการเชื่อมโยง ความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างตาราง สอง ตารางนะครับ โดยที่ตารางตัวแรกที่เราจะทำการเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะครับ ก็คือ Table Company นะครับ ซึ่ง field ที่เป็น primary key ก็คือ Company ไอ ดี นะครับ ทำการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างตาราง Table Company กับ ตาราง Table Product นะครับ ซึ่งตาราง Table Product field ที่จะเป็น foreign key หรือ key ที่ใช้ในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ก็คือ Company ไอ ดี ที่เราได้สร้างขึ้นเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับทำการคลิกโอเคนะครับ และทำการคลิก close นะครับ ก็จะปรากฏการเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะครับ ในลักษณะของ one to many นะครับ ซึ่ง บริษัทขายส่งบริษัทหนึ่งๆนะครับ สามารถที่จะขายสินค้านะครับ ส่งสินค้าเข้ามาได้หลาย ๆ รายการนั่นเองในลักษณะของ one to many นะครับ ซึ่งเมื่อเราดูในส่วนของ อี อาร์ diagram นะครับ บริษัทขายส่งทำการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ในลักษณะของการนำส่งนะครับ บริษัทขายส่ง หนึ่ง บริษัทสามารถที่จะส่งสินค้าได้หลายรายการนั่นเองนะครับ นี่คือความสัมพันธ์แรกที่เราทำการเชื่อมโยงระหว่าง ตารางนะครับ บริษัทขายส่ง ที บี Company กับตารางสินค้าหรือว่า Table Product นั่นเอง ทำการ Save All นะครับ Microsoft เอส คิว แอล Management Studio ก็จะขึ้นหน้าต่างที่มีการเตือนในเรื่องของการ Effect ระหว่างตารางเราคลิก Yes นะครับ สามารถที่จะตั้งชื่อไดแกรมได้ตามความต้องการในที่นี้ผมตั้งชื่อว่า Diagram System นะครับนี่คือการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ตัวแรกนะครับ ตอนนั้นครับเราก็นะครับจาก อี อาร์ diagram ที่เราได้มีการออกแบบ เราก็ทำการสร้างตารางเพื่อที่จะทำการเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะครับ เพื่อที่จะให้ระบบของเรานั้นเป็นไปตามที่เราออกแบบนั่นเองนะครับ ขึ้นมาอีกหนึ่งตารางนะครับ ก็คือตารางที่ชื่อว่า ใบสั่งซื้อสินค้านะครับ เลือกในส่วนของ new table นะครับ แล้วก็ทำการสร้าง field แล้วก็ตั้งชื่อตารางนั่นเองนะครับ ในที่นี้ก็จะมี field ที่ประกอบไปด้วย Order ไอ ดี นะครับ ก็คือเลขที่ใบสั่งซื้อนะครับ Order Date ก็คือวันที่ทำการสั่งซื้อเข้ามา ครับประเภทของข้อมูลก็จะเลือกเป็น date time นะครับ อีก field หนึ่งก็คือนะครับ field company ไอ ดี นะครับ ซึ่งจะใช้ในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่าง ตารางของบริษัทขายส่งนะครับ กับใบสั่งซื้อสินค้านะครับ เราสร้าง field ที่เป็น foreign key หรือว่า key นอกใช้ในการเชื่อมโยงของตารางไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็กลับไปในส่วนของ Database Diagram เพื่อทำการเชื่อมโยงตารางนั่นเองนะครับ กำหนดประเภทของข้อมูลให้เป็นชนิดเดียวกันนะครับเพื่อที่จะใช้ในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของตาราง ทำการเซตนะครับในส่วนของ primary key และทำการตั้งชื่อของตารางนะครับ Table ใบสั่งซื้อสินค้าก็จะชื่อว่า ที บี Sale Order นั่นเอง และทำการเลือก Save นะครับ กลับมายังส่วนของ Diagram นะครับ เราทำการสัมพันธ์ของตารางนะครับ คลิกขวาครับ และเลือกในส่วนของการ add table เข้ามานะครับ เราสร้าง table sale orders นะครับสำหรับการเก็บข้อมูลใบสั่งซื้อสินค้าเมื่อสักครู่นะครับ เราทำการเลือก add เข้ามานะครับ ก็จะได้ในส่วนของนะครับ table sale order นะครับ เข้ามาในส่วนของ database diagram เพื่อทำการเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะครับ Table Sale Order นะครับ หรือว่าใบสั่งซื้อสินค้านะครับ ก็จะมี relation การสั่งซื้อนะครับ ซึ่งก็จะสัมพันธ์กับ entity ของบริษัทขายส่ง หรือว่า Table Company นะครับ ในลักษณะของ one to many นั่นเองนะครับ ตอนนั้นเราทำการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ครับ คลิกในส่วนของ Table Sale Order ครับ และทำการคลิกเลือกในส่วนของ Relationship นะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่าง Foreign Key Relationship ขึ้นมานะครับ ยังไม่มีข้อมูลใดๆ เราก็ทำการ add ความสัมพันธ์นะครับ ก็จะมีชื่อของความสัมพันธ์ปรากฏขึ้นนะครับ และทำการเลือกตารางที่เราจะต้องการเชื่อมโยงความสัมพันธ์นั่นเองนะครับ ในที่นี้นะครับ primary key ของตารางที่เราจะต้องการเชื่อมก็คือนะครับ Table Company นั่นเองนะครับทำการเลือก primary key ครับ primary key ก็คือ company ไอ ดี นะครับทำการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างตาราง Table Company กับตาราง Table Sale Order นะครับ field ที่ใช้ในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะครับ โปรแกรมก็จะทำการอ่าน field ขึ้นมาแสดงก็คือ Company ไอ ดี นะครับ Order Date แล้วก็ Order ไอ ดี นะครับ เราก็ทำการเลือกในส่วนของ key ที่ใช้ในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ก็คือ Company ไอ ดี นั่นเอง และทำการคลิกโอเคนะครับทำการคลิก close นะครับ ก็จะมีการเชื่อมโยงความสัมพันธ์กันนะครับ ระหว่างตารางที่เราได้ทำการเลือกนะครับ ในที่นี้ผมเลื่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เหมือนกับ อี อาร์ diagram ที่เราได้มีการออกแบบนะครับนะครับ ซึ่งเราเปรียบเทียบดูจาก อี อาร์ diagram นะครับ บริษัทขายส่งหรือว่า Table Company ของเรามีการ relation นะครับกับในส่วนของใบสั่งซื้อสินค้านะครับในลักษณะของ one to many เมื่อเราทำการเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะครับ บน Microsoft เอส คิว แอล Server Management Studio นะครับ สัญลักษณ์ที่เป็นกุญแจนี้ก็คือ one นะครับ และสัญลักษณ์ที่เป็น infinity ลักษณะโซ่ตัวนี้ก็คือ many นะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมโยงความสัมพันธ์แบบ one to many ระหว่างตาราง Table Company กับ Table Sale Order นะครับ และ one to many นะครับ ระหว่างตาราง Table Company กับ Table Product นั่นเองนะครับ นี่คือตารางที่สามนะครับที่เรา สร้างขึ้นมานะครับภายในระบบของ Microsoft เอส คิว แอล Management System นะครับ คอนเซปต์ก็จะคล้ายๆกันนะครับในส่วนของตารางตัวอื่นที่ใช้ในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ และรูปแบบการเลือกการเชื่อมโยงความสัมพันธ์เบื้องต้นบน Microsoft เอส คิว แอล Management Studio Express ตัวนี้นะครับ ซึ่งนี่ก็คือนะครับการใช้ ดี บี เอ็ม เอส เพื่อที่จะเข้ามาสร้างฐานข้อมูลนะครับ รวมทั้งการสร้าง Database นะครับ สร้างตารางขึ้นมาสร้าง field นะครับ รวมทั้ง Set Primary Key นะครับ และทำการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างตารางเบื้องต้นนะครับ ขึ้นอยู่กับการที่เราจะเลือกใช้ ดี บี เอ็ม เอส ว่าเราจะเลือกใช้ ดี บี เอ็ม เอส ตัวไหนนะครับ ในการที่จะออกแบบระบบงานขึ้นมานะครับ โดยที่เราจะต้องดูว่า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับ โปรแกรมต้องการทำงานผ่านเครือข่ายหรือไม่ หรือจะให้ทำการ ทำงานบน network นะครับ ลักษณะของ ฐานข้อมูลเดี่ยวนะครับ หรือว่าฐานข้อมูลแบบกระจายนะครับ ขึ้นอยู่กับ เราจะเลือกใช้ซอฟต์แวร์ตัวนั้นไปดำเนินงานนะครับ และนี่ก็คือเบื้องต้นในการใช้งาน เอส คิว แอล Server Management Studio นะครับ อนาคตต่อไปอาจจะมีการทำ Video Training นะครับ ในเรื่องของการ Query ต่างๆ บนภาษา เอส คิว แอล นะครับ สำหรับขั้นตอนนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ